ต้องเลิกใช้เงินอนาคตต้องไม่ให้การกู้หรือการยืมเนี่ยเป็นทางออกของชีวิต ถ้าวันหนึ่งรายได้ของเราไม่พอวิธีการไม่ใช่ไปการหายืมวิธีการคือการหาเงินครับด้วยการทำอาชีพหาช่องทางในการทำเสริมผมเจอคนที่ผมรู้จักเวลาที่เขาเจอทางตันของชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะหาวิธีการแก้ด้วยการไปยืมผมเคยถามว่าไปยืมเพื่อนเนี่ยนัดเขาคืนเนี่ยมีเงินที่รออยู่ที่จะคืนจริงๆหรือเปล่าเขาบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันนั่นหมายความว่าคุณกำลังเอาความเดือดร้อนของคุณเนี่ยเอาไปโยนให้กับเพื่อนน่ะแล้วผมถามว่าอ้าวแล้วถ้าเงินที่คุณยืมมามันเป็นเงินที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเขาแต่เขาให้คุณด้วยความเชื่อในอามานะของคุณเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเดือดร้อนยังไงมีน้องอยู่คนหนึ่งทักมาหาผมยืมตังสามร้อยยืมตังสองร้อยบ้างผมเลยคุยจริงจังเลยว่าน้องระยะเวลาตอนที่น้องเดือดร้อนวันนั้นเนี่ยเมื่อหกเดือนที่แล้วนี่มันผ่านมาครึ่งปีแล้วเนี่ยน้องยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยเหรอไปหางานทำเราอ่ะมีหน้าที่ออกไปสมัครงานจะไปบอกว่าเอ้ยผมสมัครมา สองสาม ที่แล้วมันไม่ได้ทำให้มันเหมือนเป็นกิจวัตรเดี๋ยวก็ได้งานแล้วบางเชื่อว่าน้องไม่ได้มีความสุขหรอกกับการทักคนน้นคนนี้แล้วก็ยืมไปเรื่อยๆเพื่อใช้ชีวิตดำรงชีพน้องบอกว่าจริงครับบังอัลลอฮ์ทรงเมตตาไม่กี่วันได้งานแล้วอะใช้ชีวิตให้ดีแล้วจงเป็นมือบนให้ได้